โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาตกหนาเก่าเนาะ ก็วันนี้ก็ ตกปลาเก่าเพื่อนติดใจ ใส่เหยื่อปลอมเนาะใส่เหยื่อแบบวันนี้ใช้เหยื่อปลักนะมีทั้งปลักทั้งนอนยางนะเพื่อนก็มาลองดูเนาะ ว่าจะมีตัวกินไหม ปลักนี่ก็ปลักราคาถูกๆนะฮะพอ น้องก็ให้มา ลองดู ตกหนึ่งวันเนี้ย <laughs> ลองดูนะเพื่อนเพราะว่ามัน เหยื่อปลักในภูมิไม่เคยตกนะ แล้วก็ไม่เคยได้ปลาด้วย ลองดูนะครับ อันนี้ปัก เหยื่อปลักดำตื้นเนาะ ดึงสั้นๆนะฮะ พอดีน้องก็ให้มาเมื่อวานเนี่ย ผมลองใช้ดูนะฮะถ้าไม่กินก็ใช้ นอนยาง เหมือนเดิม เดินเลาะไปเรื่อยๆทุกคนหัดยาวๆนะ วันนี้ก็ใช้ใส่เอ็น 0.6 แล้วก็ใส่พีนะฮะ 0.6 แล้วก็คันก็คันแบบ คัน UL นะ 2-6 ขีดอ่อนไว้อ่อนฮะ ที่จะมันไอ้เก่าก็ไม่เหมาะอยู่แล้ว แต่เราตกเล่นงานเล็กๆเพื่อนไม่ได้เน้นปลาใหญ่หรอก ไอ้เก่าไซส์ขีด2ขีดก็อยู่ได้เอาได้ ข้างหน้าฝูงปลาเต็มเลย โดนแล้วเพื่อน โดนแล้วครับผม โอ้ไอ้เก่าน้อย แล้วแต่ไอ้เก่าน้อยเพื่อน ตกไปกิน ว้าวใส่งามๆ ปลายางนะเพื่อน ปลายางปลายาง <coughs> ผมใช้ปลากตีมาหลาย เกือบครึ่งชั่วโมงเลยเพื่อนไม่กินเลยเนาะ พอเอาปลายางตก ทีเดียวตกน้ำตกพื้นกินเลย สวยไปสวยใช่ ปลายางนะครับ แหมอุตส่าห์ตีปักต้องนานไม่กิน พอเอาเปลี่ยนเป็นปลายาง ไม้แรกโดนเลยเพื่อน โอ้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 มันจะกัด <laughs> มือมันจะกัด ปลายางก็พิวดีนะเพื่อน ไป ก็กอสลับเคาะนิดนึง เนาะ ลองดู เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะเพื่อนแค่อยากจะมาลอง ฝึกไปเรื่อยๆเพื่อนเพราะว่า มันกัดนะเมื่อกี้เนี่ย <coughs> ปลายางสีแบบเจมๆเนาะ สีชมพูท้องสีขาวหลังสีชมพูอ่ะ มันก็กัด โอ้ ไม่ใช่ปลาอันนี้มีหิน เมื่อกี้เนี่ยไปหนึ่งชุดแล้วเพื่อนติด ธรรมดาตกปลาตามกองหินเนาะ มันก็มีขาดเป็นปกติ มันน่ากัดมากเลยนะ แดดเริ่มออกแล้วนะ เฮ้ยทำไมเงียบจัง โอ้ยปลากัดเพื่อนไม่โดน รู้เลยว่าปลากัดไม่เหมือนที่ว่าไม่เหมือนติดหินเนาะปลากัดเนี่ยแบบรู้เลย เราได้รู้สึกว่าปลามันกินยากจริงเลยเพื่อน ขอเปลี่ยนเหยื่อนะ โอเคทุกคนดูกันต่อครับ รู้สึกว่าเล่นเงียบๆแต่วันนี้ ปลากินไม่ค่อยดีโอ้ยปลาตอดปลากิน ไม่ค่อยดีเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเหยื่อนอนนะนอนยางเพื่อน ก็นอนยางที่บุญตกเมื่อวานนะฮะ วันนี้รู้สึกว่าน้ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะ ไป ผมว่ามีตัวโดนนะ ก็เพิ่งได้แค่แต้มเดียวเองเพื่อนตัวไม่ค่อยใหญ่ ปลามันมีอยู่แล้วเพื่อนเก่าอ่ะ ปลาไม่กินจับไม่โดนเบ็ด รู้เลยว่ามันจับเหยื่อ ต่อหน้าต่อตาเลยติด อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เพื่อน เอ้ยเข้ารู อะไรเข้ารู หลุด เข้ารูเข้ารู เข้ารู เข้ารู นี่ กินขามือ แต่ที่สองไซส์งามๆ โอเคเพื่อนๆดูกันต่อครับ ได้มา2แต้มแล้วเนาะ ผมว่ามีอีกนะตรงเนี้ย โอเคดูกันต่อครับเพื่อน อุ้ยมันกัดอ่ะ มันกัดไม่โดนเหยื่อไม่โดนเบ็ด ขอขยับเข้ามาข้างในนะเพื่อน เพราะว่าข้างนอกปลาเริ่มเงียบแล้วปลาไม่กัด ก็ไปก้อนหินใหญ่ข้างหน้านะ หวังว่าจะมีตัวกินเนาะ <coughs> บรรยากาศยามเช้า ร้านค้าริมทะเล ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวเห็นนะก็อุดหนุนร้านค้าเขาเถอะ <coughs> เดี๋ยวผมขึ้นไปยืนบนหินนะ รู้สึกว่าวันนี้น้ำลงนะ น้ำลงเยอะกว่าเมื่อวาน โอเคเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ตกมาก็2 ชั่วโมงแล้วนะปลา เพิ่งได้แค่2 ตัว วันนี้ปลามากินไม่ค่อยดีเลยครับ ก็ขอตกสักพักนึงนะ เดี๋ยวก่อนจะกลับบ้านนะเพื่อน ว่าเริ่มมีแดดร้อนแล้วนะ เป็นคนที่ว่ามันไม่ค่อยชอบแดดนะเพื่อน โดนแดด เวลาโดนแดดมันจะละลายมันเหมือนไอติมเพื่อน <laughs> โอเคลองตีสักหน่อยเนาะไม้สองไม้ก่อน ทำไมไม่กินอ่ะน้ำสวยนะ ปลาน่ากินมากเลยน้ำขนาด พอน้ำลึกปลาไม่ทัน เกี่ยวกันไหม ลองดู ค่อยๆปั่นนะค่อยๆช้าๆแล้วกัน บางทีเราปั่นไวไป ลอยตกพื้นแล้วก็จิกจิก จึกจึก <laughs> ลองดูเพื่อน เพราะนนยางตัวนี้มันต้องเราแค่กอมันเฉยๆก็พอนะผมว่าเนาะเพราะว่า action มีอยู่แล้ว ตรงไปตรงห่างมันนะมันพวงๆเนาะ เราก็สร้าง action ได้อยู่ เมื่อวานผมก็ตกแบบนี้ตกแบบปลาเรื่อยๆมาปลาก็กัดดีนะ กัดหลายทีอยู่เมื่อวานนะ แต่เมื่อวานรู้สึกว่าน้ำเต็มกว่านี้เนาะ แต่วันนี้ทำไมน้ำแห้งจัง น้ำลงเยอะมากเลย ที่จริงฝั่งนู้นไปได้นะเพื่อน หาดยาวเลยเนาะ ตกได้อยู่แต่ผมขี้เกียจไปครับร้อนแล้ว โอเคเพื่อนครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอคลิปหน้าครับผม ใครเพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปแล้วครับ